ไปไปไปจ่ายของตลาดไหนครับ
อ๋อหนองแขมจ้ะวันหนองแขม
อ๋อใกล้ใกล้ใกล้ๆเนี่ยนะครับ
จ้า
อืมก็ไปจ่ายตอนเช้ามาก็มาหมัก
ใช่ค่ะ
หมักก็มาเสียบไม้เสียบอะไรเที่ยงก็ออกมาย่าง
ใช่จ้ะ
ครับท่านผู้ชมพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับสารพัด Channel อยู่ถนนเลียบคลองสี่วาจังหวัดสมุทรสาคร วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับเมนูอะไร ถูกแล้วอร่อย ตามไปดู พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ก็ขายมานานหรือยังพี่
เอาจริงๆอ่ะเป็นร้านของพ่อผมอะครับผมวันนี้วันนี้ผมมาช่วย
อ๋อ ปกติคือพ่อขายอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อืม ครับผม ก็พออยู่ได้ไหมพี่ ขายได้ไหมเนี่ย ไม้ห้าบาทนี่ถูกมากเลยนะ
ได้ได้ครับ
อยู่ได้นะครับ
พี่บางคนยังบอกว่าไม้ไม้เล็กไปด้วยนะพี่พี่ลองดูสังเกตดูว่าไม่ไม่ไม่เล็กนะ
อืม
เนี่ยสิบบาทพี่
อ่าครับ
ยังบอกว่าไม้เล็กไปเลย
เออผมว่าถูกนะ ครับขายมานานหรือยังครับ
ได้ประมาณ
หก
เฮ้ยน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่บอกระบุไม่ได้ครับ
เออเกือบเกือบปีนะ
อ่าได้ประมาณนั้นนะครับ
เออเปิดเปิดตั้งแต่กี่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
เราจะออกมาขายประมาณเที่ยงพี่เที่ยง
เที่ยงออกมาก็
แต่ว่าเวลาเลิกเราก็เนี่ยถ้าหมดไวก็เสร็จไวหมดไวก็เลิกไวพี่
เอ อก็แล้วแต่วัน
ใช่ครับ
แต่ว่าหลักๆก็คือออกมาเที่ยง เปิดทุกวันไหมครับเนี่ย
อ่า ก็ถ้าถ้าอย่างจะอยู่เป็นบางวันถ้าป่วยครับเพราะขาเพราะขาไม่ค่อยดี
อ๋อเออเออ อ่าครับครับครับ
ครับ
ก็เลยออกมาขายแทนแก
ใช่ครับวันนี้มาช่วยครับ
เออมาช่วยนะครับผม
เพราะว่าวันนี้หยุดงานก็เลยมาช่วยเขา
อืมสุดยอดมากครับท่านผู้ชมครับ ไม้ละห้าบาทนะครับผม ไม้ละห้าบาท ไม้ละสิบบาทนะครับ มีให้เลือกนะครับ ตรงนี้เขาเรียกถนนอะไรพี่
เรียบคลองเรียบคลองสี่วาเรียบคลองสี่วา
เลียบคลองสี่วานะครับ สมุทรสาคร
ใช่ครับ
อืมครับผม ครับครับครับ มีชื่อร้านไหมครับเนี่ย
มันดงกล้วยเหรอครับ
ไก่ย่างดงกล้วยนะครับท่านผู้ชม
ใช่
เออไก่ย่างดงกล้วย ถนนเลียบคลองสี่วา จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้เวลาก็บ่ายสามโมงเกือบสี่โมงเย็นนะครับ ก็ลูกค้าก็เริ่มทยอยมานะ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ถูกมองข้ามนะครับไก่ย่าง ห้า บาทนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเห็นคลิปวิดีโอของสารพัด Channel แล้วเกิดข้อคิด เป็นแนวทางในสายอาชีพของตัวเองนะครับสารพัด Channel ก็ต้องขอขอบกราบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
ครับ
นี่อันนี้จะเป็นคนเจ้าของร้าน
ของร้านนะครับ เจ้าของร้านมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับ ป้าชื่ออะไรนะ
เรียกพี่ครับ
เออพี่
พี่อ้อยครับ
พี่อ้อย ก็ตอนนี้คนก็ยังไม่เลิกงานอ่ะนะ ต้องรอคนเลิกงานนี้ขายไม่ทันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> คนนี้
ตอนนี้ย่างเตรียมรอเลย
เออใช่ครับต้องย่างรอคนเลิกงานนะบางทีก็จะเข้ากะไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ป้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้ะ
เป็นไงครับป้านี่ไปจ่ายตลาดไหนครับเนี่ย ไปไปไปจ่ายของตลาดไหนครับ
อ๋อหนองแขมจ้ะวัดหนอง
อ๋อใกล้ๆใกล้ๆเนี่ยนะครับ อืมก็ไปจ่ายตอนเช้ามาก็มาหมัก
ใช่ค่ะ
หมักก็มาเสียบไม้เสียบอะไรเที่ยงก็ออกมาย่าง
ใช่จ้ะ
อือหือ พออยู่ได้นะครับป้า
อยู่ได้ค่ะ
อืมครับผม
ไม่ไม่ไม่ได้เอากำไรเยอะ
เออครับครับขายถูกขายถูกนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับมีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับผมถนนเลียบคลองสี่วานะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับไก่ย่างแดงดงกล้วยนะครับผมเปิดตั้งแต่เที่ยง ขึ้นเป็นต้นไปนะครับก็มีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะชิมนะครับผมมีห้าบาทสิบบาทนะครับ ครับท่านผู้ชมครับมีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับถนนเลียบคลองสี่วา นะครับไก่ย่างห้าบาทแดงดงกล้วยนะครับอย่าลืมแวะอุดหนุนพี่แกด้วยนะครับขยันมากๆเลยนะครับผม ก็ คลิปต่อไปสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปชิมอะไรถูกแล้วอร่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ